สวัสดีค่ะ พบเจอกับมีสโมอีกแล้วเนาะค่ะเนาะชื่นชอบวิดีโอของมีสโมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเยซุยมีสโมด้วยนะคะมื้อนี้มีสโมสิพาท่านผู้ชมมากินหอยจ้า หอยนางรมจ้า มีสโมกะสิมาสิมา โชว์เทคนิคเล็กๆน้อยๆจ้าในการเปิดหอยหอยนางรมหอยนางรมนี่คล้ายๆกับหินเนาะค่ะเนาะเขามีความเขามีความเป็นร็อกเนาะค่ะเนาะ ยินบ่ค่ะ คล้ายๆกับหินเลยนะคะหอยนางรมนี่ ซึ่ง มันเป็นอีหยังที่เปิดยากค่ะ แต่ว่ามื้อนี้มีสโมสิมาแชร์เทคนิคในการเปิดหอยเนาะค่ะเนาะว่าเปิดหอยนางรมนี่เปิดจั่งใดแต่ว่าท่านผู้ชม ที่ บ่ที่แบบว่าเปิดหอยบ่ทันได้มีประสบการณ์เนาะค่ะ ควรที่สิมีถุงมือเนาะค่ะ แล้วก็ผ้ารองไว้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันอาจสิแบบว่า แฉลบเข้าไปที่นิ้วเราได้เนาะค่ะ มีด มีดเปิดหอยนางรมเนาะจ้ะ โอเค นี่เห็นบ่จ้าสังเกตเบิ่งเด้อจ้าหอยนางรมของมีสโมสิมาในลักษณะนี้เห็นบ่ปิดปิดหมดเลยจ้าว่าเราสิเปิดในลักษณะใด บางท่านเลือกที่สิเปิดตรงท้ายนี่จ้าตรงตูดนี่ ตรงตูดนี่เห็นบ่จ้าเอาเอามีดงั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 ดลงไปเห็นบ่จ้าแต่ว่ามีสโมสิบ่เลือกสิบ่เลือกเปิดวิธีนี้เพราะว่าสำหรับมีสโมมีสโมคิดว่ามันยากจ้ามีสโมก็เลยสิเลือกเปิดด้านข้างจ้าโดยการตัดเอ็นด้านข้าง มาจ้ามารับชมกับมีสโมว่ามีสโม แกะหอยนางรมนี่เป็นวิธียากหรือง่ายเนาะจ้าเนาะโอเคนะคะเริ่มเริ่มกับมีสโมไปเลยจ้า นี่แม่นบ่จ้ามันสิเป็นฝาครอบบ่จ้ามีสโมสิเจาะลงไป เจาะลงไปตรงข้างเนาะค่ะเนาะ เอามีดนี่เจาะซิวลงไปเห็นบ่จ้า เจาะให้มันแตกเลยนะจ้าได้ยินเสียงบ่ พอเจาะปุ๊บมีสโม พลิกมีดจ้ะ พลิกมีดขึ้นมาเห็นบ่จ้าเปิดแล้ว เปิดง่ายบ่ ส่วนข้างในนี่ เราก็หาเอ็นจ้ะเอ็นหอยอยู่ตรงใด เอามีดตัดเอ็นหอยจ้ะ กับพลิกมา เปิดมา เคลียร์ ตรงเอ็นหอยเนาะจ้ะเนาะเอามีดตัดเอ็นหอย เปิดแล้วจ้ะง่ายบ่จ้ะสำหรับ เทคนิคมีแต่ว่าท่านผู้ชมที่ว่าบ่เอาน้ำล้างก็ได้เด้อจ้ะมีสโมมีสโมเลือกที่สิใส่น้ำล้างจ้ะเพราะว่าเศษหอยมันอยู่ข้างในเนาะจ้ะเนาะ หอยของเขาก็มีน้ำอยู่แล้วจ้ะ น้ำนี่เป็นน้ำน้ำของน้ำหอยนี่หวานมากๆเลยเนาะจ้าเนาะ มาจ้ะเดี๋ยวมีสโมสิเปิดตัวที่สองให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มีสโมสิเลือกเปิดตัวอ้วนๆให้เบิ่งเนาะจ้ะ โอเค ก่อนสิเอาหอยนางรมมากินเราก็ควรที่สิทำความสะอาดเปลือกของมันพร้อมนะจ้าเนาะ อันนี้มีสโมแช่น้ำไว้เนาะจ้า นี่จ้า มาเนาะค่ะเนาะ โอเค เริ่มกับมีสโมเลยจ้า แซะลงไปด้านข้างนี่จ้า แซะลง แซะลงเข้าไปลึกๆเห็นบ่น้ำเขาเริ่มออกแล้ว แล้วก็บิดจ้า บิดมีด เห็นบ่จ้า เปลือกก็เปิดง่ายจ้า บ่ บ่จำเป็นต้องลงแรงมากๆเลยจ้า แล้วก็บ่อันตรายพร้อมวิธีของมีสโมนี่ แซะเข้ามาบ่จ้า แล้วเราก็มาหา ตรงเนี้ยเห็นบ่ มันเปิดฝาบ่ได้ เราจะต้องตัดเอ็นเนาะจ้า ตัดเอ็นหอย เปิดหาเอ็นหอยจ้า เห็นบ่ นี่คือ นี่คือเอ็นหอยจ้า เราก็ตัดแซะออก เอามีดเราแซะออกจ้า แซะเอ็นหอย เห็นบ่ค่ะ นี่จ้า ตรงนี้มันสิเป็นเอ็นหอยเนาะจ้าเนาะ เราแซะออก เปิดง่ายค่ะ มิสโมก็ขอเลือกล้างจักน้อยหนึ่งจ้ะ เพราะว่าเศษ เศษเปลือกหอยที่มันแตกเนาะจ้าเนาะ โอเค มา มาเริ่มตัวต่อไปจ้ะ ง่ายบ่จ้าเทคนิคของมิสโม เห็นบ่จ้าหอย หอยนี่สิเป็นความ สิมีความแข็ง สิเป็นความร็อกเนาะจ้า เป็นหินเนาะจ้า แซะมีดนี่ แซะมีดลงไปเลยจ้า แซะมีดลงไปด้านข้าง เห็นบ่ค่ะ มันจะเป็นฝาครอบของเรา คือจั่งเราปิดฝาไว้จ้า เราก็เอามีดลงไปตรงที่ ตรงขอบที่ปิดฝาจ้า เสียบลงไป เสียบปุ๊บ บิดมีดจ้า เสียบ บิดมีด เห็นบ่ได้ยินเสียงมันเปิดบ่ อันนี้สาเหตุที่ที่มันเปิดบ่ได้นะครับ ในขณะที่มีดโมตอนมีดโมปิดบิดมีดว่า มันติดเอ็นจ้า เห็นบ่ มีดโมพยายามแซะ ตรงนี้เอ็นมันใหญ่จ้ะ โอเค เห็นบ่ มีดแซะ แซะลงไป ง่ายบ่จ้า เทคนิคเล็กๆ เทคนิคเล็กๆน้อยๆจากมิสโมจ้า สำหรับท่านผู้ชมมือใหม่ที่บ่รู้ว่าสิเปิดหอยนางรมจั่งใดเนาะจ้าว่า แต่ว่าคันเปิดเป็นแล้วมันแซ่บเนาะค่ะเนาะ หอยนางรมเฮาของเฮานี่ อืม เดี๋ยวมิสโมสิให้เบิ่งอีกโต เห็นบ่จ้า เปิดง่ายๆจ้า แล้วก็เทคนิคของมิสโมนี่บ่ซับซ้อนแล้วก็บ่อันตรายจ้า เห็นบ่ แซะลงไป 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 อ่า แซะได้แล้ว เห็นบ่น้ำเขาย่อยลงมา บิดมีดค่ะ บิดมีดปั๊บ เห็นบ่ บ่แตกออก หอยเริ่มอ้าแล้ว เดี๋ยวนี้ แล้วก็เราก็ตัดเอ็นค่ะ แซะมีดไปตัดเอ็นจ้ะ เห็นบ่ เอ็นหอยอยู่ฝั่งนี้ แซะ เปิดขึ้นมาเด้อค่ะนะ จำจะแดมโอเค สวยงามบ่จ้ะ บ่บ่จำเป็นต้องลงแรงมากมายเนาะจ้ะเนาะคันเฮาลงแรงมากเนี่ย เป็นอันตรายค่ะในในในการที่ว่า มีดแฉลบเนาะจ้ะเนาะ โอเคเดี๋ยวมีสโมทำไปเรื่อยๆค่ะ มาดูวิธีการแกะหอยกับมีสโมเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ โอเค เห็นบ่นี่จ้ะนี่ แซะลงไปเลยจ้าด้านข้าง แซะมีดลงไป แซะปุ๊บเห็นบ่คันเฮาแซะได้จังซี้ น้ำของเขาสิไหลออกเลยจ้ะเห็นบ่ เป็นอีหยังที่ต้องใช้ความอดทนนะจ้ะเนาะในการกินหอยนางรมแต่ว่าก็แซ่บเนาะค่ะคันเปิดได้แล้ว นี่แตกด้านข้าง โอเค มิสโมก็สิตัดเอ็นจ้ะ ตัดไปเรื่อยๆ โมก็ขอล้าง เพราะว่ามันมีเศษนะจ๊ะเนาะแล้วน้ำน้ำหอยของเขาก็สิออกมาเองจ้ะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะมีผ้ากับถุงมือระมัดระวังไว้ save ตัวเราดีที่สุดนะจ๊ะเนาะในการเปิดหอยนางรม โอเคค่ะ มามาเริ่มอีกตัวค่ะ เห็นบ่จ้ะ หอยมันสิเป็นฝาครอบเนาะเห็นบ่เคลียร์ลงมาเลยเราสิเห็นเลยเราสิเห็นเส้นมันเลยนะจ๊ะเนาะหาเส้นหาเส้นครอบให้มันเจอเนาะจ้ะ ก็แซะลงไป เห็นบ่เอามีดแซะจี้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 ลงไปเห็นบ่จ้ะเห็นบ่ถ้าเกิดเราแซะได้มันสิป๊อกเลยแล้วน้ำในหอยนี่มันสิ มันสิออกมา บิดค่ะแซะเข้าไปแล้วบิด แซะเข้าไปแล้วบิดจ้ะ บิดเห็นบ่เปิดออกมาแล้ว ตัดจ้ะ ตัดเอ็นหอย แล้วก็บิดที่ฐานมันจ้ะ มาเปิดออกมา สวยงามบ่จ้ะ ง่ายบ่ค่ะเทคนิคของมีสโม ลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่บ่เคยเฮ็ดเนาะจ้าเนาะอยากที่สิกินหอยนางรมเปิดมาสามีบ่อยู่หรือว่าคนที่เปิดให้กิน บ่อยู่เนาะจ้าสามารถ เฮ็ดเองเฮ็ดกินเองได้เนาะจ้าเนาะอยู่ต่างประเทศต้องหัดเฮ็ดฝึกเฮ็ดฝึกทำเนาะจ้าเนาะอันใดที่ ควรเฮ็ดควรทำเราก็ฝึกไว้เนาะจ้าเนาะเห็นบ่เดี๋ยว อันนี้ก็ตัวสุดท้ายแล้วนะจ้าเดี๋ยวมีสโมสิเปิดให้เบิ่งเป็นตัวสุดท้ายแล้ว โอเคเห็นบ่เฮาแซะลง แซะแซะบ่บ่ยากเลยจ้าเห็นบ่บิดบิดมา แตกออกแล้ว บิดปุ๊บ แซะมานี่แซะรอบจ้ะแซะรอบ นี่จ้ะเอ็นหอย หอยนางรมอยู่ประเทศฝรั่งเศสอยู่ต่างประเทศนี่สดมากๆเนาะจ้าเนาะเพราะว่าประเทศนี่แถบแถบนี่สิเป็นประเทศหนาวเนาะจ้าเนาะแล้วมิสโมสิเอาโตสดมาให้เบิ่งเนาะจ้าว่าว่ามันสดขนาดใดสังเกตเบิ่งเนาะจ้าว่าหอยนางรมเฮาสดหรือบ่สดมันตายหรือบ่ตายนี่เฮาใส่มีดจิ้มเนาะค่ะเบิ่งเด้อจ้าเดี๋ยวมิสโมสิจิ้มให้เบิ่งเห็นบ่เขาสิหดโตจิ้มปั๊บเขาสิหดโตจิ้มปั๊บเขาสิหดโตเดี๋ยวเอามาให้เบิ่งอีกตัวหนึ่งจ้าอันนี้ที่มิสโมแกะเมื่อกี้นี่จ้าคันหอยบ่สดนี่ จิ้มมันสิมันสิบ่มีการหดโตเนาะจ้าเนาะคือหอยตายเนาะจ้าบ่บ่ควรที่สิกินเพราะว่าหอยนางรมเป็นอีหยังที่อันตรายอยู่เนาะจ้าเนาะเพราะว่ามันเป็นหอยสดหอยที่กินสดนะจ้าคันบ่สดจริงๆนี่เฮ็ดให้ท้องร่วงได้เนาะจ้าเนาะเบิ่งเด้อมิสโมสิจิ้มให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเห็นบ่เขาสิถอยลงมาเลยจ้าเห็นบ่อันนี้คือหอยสดมากๆเลยจ้าจิ้มปั๊บถอยลงเห็นบ่จ้าโอเค นี่แหละจ้าโอเคค่ะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะจ้าเนาะเทคนิคง่ายๆที่มิสโมอยากที่สิมานำเสนอเพื่อนๆเนาะจ้าเนาะว่า วิธีการแกะหอยนางรมท่านผู้ชมที่ว่าอยากกินหอยนางรมแต่ว่าแกะบ่เป็นก็สามารถเข้ามากดติดตามเข้ามารับชมช่องของเยซุยมิสโมนะคะเนาะโอเคมิสโมต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะมิสโมสิแกะให้มันแล้วเนาะจ้าเนาะชื่นชอบวิดีโอของมิสโมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเยซุยมิสโมด้วยนะคะมิสโมไปแล้วจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ